สบายกับยีน fever มาก ตั้งใจทำเพื่ออยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงาม ผ่านเพลงนี้ สยามเมืองยิ้มความไทยแลนด์อ่ะ มันอยู่ใน Bangkok City สบายกับยีน fever มาก ดีใจอ่ะ มันคือมันเป็นความตั้งใจของเราที่เราแบบอยากให้มันเป็นแบบนี้ และตอนแรกก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมาเล่นกันเยอะ เพราะว่า อ่ะเราก็มีความคิดว่า ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะไม่ค่อยอยากใส่กัน แล้วด้วยความที่ชื่อเพลงอ่ะ Bangkok City มันคือความซอฟต์พาวเวอร์มากๆเลยอ่ะแล้วก็เราตั้งใจทำเพื่ออยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงาม ผ่านเพลงนี้ ทั้งวัฒนธรรมอาหารการกิน รอยยิ้มความเป็นแบบสยามเมืองยิ้ม ความไทยแลนด์อ่ะมันอยู่ใน Bangkok City แล้วก็วันนี้พอได้เห็นทุกคนมาเล่นกันอ่ะ มันชื่นใจค่ะมันดีใจ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตอนนี้คนไทย
ใช่มีต่างชาติ
แล้วอ่ะมันมีชาวต่างชาติมาเล่นกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวัดอรุณหรือหลาย
ค่ะ
ๆ ที่อะค่ะฝรั่งเขาอาจจะเห็นพวกเรานี่แหละมาใส่กันแล้วเขาก็อยากใส่บ้าง
อ่า
ซึ่งมันเป็นพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมาก ๆ เลย
ล่าสุดเห็นเบิ้ลไหมเขาหล่อเลยนะเออเบิ้ล
ตกใจมากไม่คิดว่านางจะทำ
เออ
เพราะว่านางก็แบบว่าไม่ได้ค่อยแต่งตัวอะไรที่ดูเป็นผู้เป็นคนเนาะแบบนี้ไงไอ้เราก็คือน้องชายเราสนิทกันมาก
อ่าเออใช่ใช่
เราก็แบบเฮ้ยเลื่อนมาตอนแรกเลื่อนกลับเลยนะ
อ่ะ
เฮ้ยอีบอนอะไรเงี้ยว้ายหล่อมากหล่อมากแล้วพอแบบใส่เพลง
เออ
Bangkok City ใส่สบายใส่อะไรแล้วมัน มีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
มันเข้ากับมันเป็นเหมือนแบบแนวอีสานใช่ไหมบ้าน่เขา
ใช เพราะว่า ทุกภาคอะค่ะเขาก็จะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างแต่เดี๋ยวแต่ว่าแต่จะมีทำแบบว่าเป็นสีภาคแต่งตัวให้มันแบบให้เห็นความสวยงามของแต่ละภาคด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือยังไม่จบค่ะ
อืม
มันจะมาอีกมีคลิปอีกเยอะมาก
อืม